เปิดแล้ว สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Anime Battle Arena เออ กูจำได้ไงวะ
กูก่อน
<laughs> พีเจแนะนำตัวดิ โอ้แม่งแม่งแม่งมันไม่แนะนำไอ้เหี้ยมันตบกูยับเลย
ครับ
เออลืมบอก
อยู่
กลับมานะ กลับมาแล้วนะ หลังจากไม่ได้กลับมาเป็นราชชาติเรตแล้ว กลับมาแล้ว กลับมา cast เกมต่อแล้ว ปิดเทอมแล้วเอ
เดี๋ยว
อ ปิดเทอมแล้วนะเออ
มีคนโทรมา
<laughs> อืมก็ปิดเทอมแล้วนะ พี่ก็ cast เกมต่อได้แล้วน้อง มา เรามาเล่นกันเถอะ เจมมึงไม่ มึงไม่จะมึงจะเล่นอย่างเดียว มึงไม่ทักทายท่านผู้ชมเลยเหรอ เจ เอาแม่งหายไปเลย
โอเคกูกลับมาละไอ้สัส
มึงทักทายท่านผู้ชมหน่อยดิ
ครับ
เออ แม่งเป็นการทักทายที่แบบโคตรธรรมดา ธรรมดา ธรรมดา ธรรมดา
เออไม่รู้ไม่มีอะไรจะพูด
ธรรมดา ธรรมดา
มันนี่ก่อนนะมึงอะ
อืม โอ้ กูขอฆ่าไอ้ตัวข้างล่างก่อนได้ไหมเออ
<laughs> ไม่ได้
ลาดกันลาดกูไอ้สัตว์
หมด free for all นี่ปานีเลยเว้ย
อืม หมด free for all ไม่มีปาดีเลยเนยอุ้ยไอ้ตัวอะไรวะ
ปิ้ว ไม่โดน
หายไปสิ
นี่
โอ้ย โอ้ย มึงมาไงเนี่ย
รู้ก็
สัตว์เอ้ย
อืม <laughs> ไอ้คืนอุ๊ยอุ๊ยโดนเลยอ่ะ ไอ้คืนอยู่ไหน
ไม่บอก
นี่
แล้วมันก็ยังจะเจอกูอีก กูแน่จริงก็เปิดโหมดมันเจอกูดิ
เปิดแล้วบอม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 
กูก็เปิดเหมือนกันน้องเอ๋ย
มึงดูบนฟ้า
บนฟ้าแล้วไง กูขอมึงก่อน ต่อยแม่งไอ้เหี้ยแค่ เออ กูก็ตาย
ดำ <laughs> ดำเลย
กลายเป็นนิโกรเลยทีเดียว เอ้ยเอ้ย
แห้งเลย
ใจเย็น YouTube ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็นไม่ได้ใจเหยียด ไม่ได้ใจเย็นเย็น เราไม่เหยียด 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 เราเป็นเด็กดี
ไอ้มันกระชากคอกู
วายโดนเองรู้สึกเป็นไงบ้างทุกที่ กูไม่ช่วย กูช่วยไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ยจริงๆ
แต่มึงอยู่ไหนอ่ะ
กูไม่บอก
อ๋อกูเห็นละ
แม่งเนาะไอ้เหี้ยกูเสียแม่งดึงกูอีกอะ
มันนี่ มันนี่เอ้าไอ้คุณ
ตายซะพี่เจ กูเห็นมึงแล้วไอ้เหี้ยไม่อยู่แล้ว โอ้โหดูมันยิงมันดูมันยิงเลเซอร์ไอ้เหี้ย มึงจะไปไหนอะจะหนีไปไหนอะเราอะ
จะตาย ถ้ามึงตามกูมามึงตายเองนะกูบอกไว้ก่อนเลย
เฮ้ยนารุโตะมึงมาจากไหนเนี่ยเฮ้ยโอ้โหแก๊งแก๊งเด็กช่างตีกัน
แท็กซี่กันเลย
ไอ้เหี้ยแก๊งเด็กช่างตีกันวะ ไอ้เหี้ย เอ๊ะเดี๋ยวดูสองพันสามนี่หว่า
นี่ครับผมเจสไปเยอร์นี้เราจะมาลองคอมือเพนภาษาคอเสื้อแบบไอ้
ไม่มีวันนะ
นี่
ไม่มีวันวะ
มันเคี้ยอะไรนักด่ากับกูเนี่ย
วายวายเลือดเหลือแค่นั้นเหรอนาย เออ
ทำไมล่ะ
เออ
แค่นั้นก็เปรี้ยวได้อะ
เออ อื้อหืออื้อหืออื้อหือกัดฟันแล้วนะกัดฟันสู้แล้วนะไอ้เหี้ย แต่ละท่ามึงนี่แบบ
เมกาซูปาไซยาจินซุงโกคูได้
<sighs> กูกูหมดคำจะพูด โอ เอ็ม จีอยู่นั่นน่ะเหี้ยกูรำคาญละ
มันนี่
ว้าเหี้ยมึงมาจากไหนอ่ะ
มาจากคุณฟ้า
ว้า ไอ้ skin ทองมึงเอามาจากไหนอ่ะ
เล่นไปจน mastery ตันมันจะขึ้นมาเอง
มันคือ mastery วะ
มันไม่มีบอกแล้วเล่นไปเล่นไปเล่นให้มันเยอะๆอะไรแบบเล่นแบบเหมือนเหมือนกับว่าอะไรสักอย่างมันตันแล้วมันจะปลดล็อกเอง
ลูฟี่มึงตีกูกลางอากาศอย่างนั้นเลยอ่ะมึงมันมันทำมันมันใช่เรื่อง
ครับครับ หมดเวลา
สัตว์ อ้าวก่อนชนะเฉย
อ่ะแห้งเลย
แห้งเลยชนะแล้วก็แห้งหมายความว่าไงวะ เออ นะท่านผู้ชม
พีอดิพีอ
ทีมดีกว่า
พีอเลย
ต้องเล่นแบบทีมเข้าใจไหมเราเป็นทีมนายนายเราเป็นทีม
จังมาดาละปะ
ฉันเห็นคนขายราเมงเมื่อกี้
ไม่ใช่กูเล่นด้วยล่ะ
ก็แล้วแต่ โอ้ free for all ซะด้วย
ไอ้นี่เปิดมามันก็ล็อกกูเลยอ่ะ
ปุ้ม
บ๊ายบาย
อืม
โดนกูได้ยังไงวะเฮ้ย
<laughs>
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
เออข้างหน้ามึงอะ
ไม่เห็นกูหรอกนะกลัวนินจา
เอ้าว้า กูละนินจา
มันมาไงวะไอ้สัตว์กูต้องกระชากคอ
<laughs> มันพุ่งมาเมื่อกี้อะ
กูต้องกระชากคอ
กูละนินจากูหนีแล้วไอ้เหี้ยแม่ง อุ้ยเหี้ยมันขึ้นเต่าไอ้สัตว์กูกูปล่อยบาสสวนอะ เฮ้ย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 อยู่กับกู ว้า
เอากูตายเลยเหี้ย
ว้า ว้า
ถึงมึงจะรอดจากคอมโบกูไปก็มีเลเซอร์อยู่
เกลียดมึงว่ะกูเกลียดมึง กูเกลียดเพนกูเกลียดทุกตัวที่ใช้ชื่อว่าเพน
ในความเจ็บปวด วันนี้
โอ้มันตัวอะไรกันนักกันหนาโดนบัวเนี่ยโอ้ ไม่ไหวละกูหัวร้อนไอ้เหี้ย หัวร้อนแล้วไอ้สัตว์ กูชักจะไม่ไหวกับมึงแล้ว
ข้างล่างดิหรือว่าจะยาก
เจอถุย
มันมันไปเอาตัวอะไรมาวะ
กูชักจะไม่ไหวกับมึงแล้วนะมึงมาเลย
ต่อเหรอ มึงมัน
ดึงดึงดึงกูเข้าไปหามึงสิ
ลม
แน่จริงก็ดึงมาเข้ามาหามึงกู
ดูกูบินไม่ประโยชน์ ไม่ยิงว่ะกูยิง
อ้าวไม่โดนอะไรของเขาอะครับ
ไปเลยลูก
ดึงมาดิ ปั๊ม อือหืออือหือ เออเชี่ยแม่งดีเนาะไอสัตว์กูกูดีเนาะดีไอ้ควาย โง่นูบไม่เห็นกูเหรอ โทษโทษโทษแรงไปหน่อยโทษที
กูต้องบินไปหามันเองแล้ว
ปุ้ม get out the way get out the way โอ้ยเหี้ยกูว่าแล้วมันอะไรบินบินนี่สัตว์
ไอ้เราตัวเมนกูเลย
โดเมนมึงเหรอไอ้เหี้ยมึง ไอ้สัตว์เฮ้ยมีสกินขี้รัวแม่งเอ้ยเอ้ยไม่ใช่ขี้รัวดิกรดิ
ไหนว่า
มึงมาจากไหน
กูบินกูบินได้ แล้วคือเต่าจะ หลุก
เฮ้ย
ดิจิตอลอะไรเทค
แกหาฉันไม่เจอหรอก
กูเห็นกูบินใส่แม่งเออไอ้ยี่กูคุยตัว ไอ้เหี้ยนี่
เนิบ
นี่
เนิบ
อยู่ไหนวะ ว่ากูเห็นละ
<laughs> ไอ้แกไม่เห็นฉันหรอกแก
มึงรอแฟดฟิตกูเกินดิเติบ ไอ้เหี้ยเดเวอร์เนี่ย
<laughs> ขอบคุณมากเอเดเวอร์
โน่นหนึ่งเหรอมึงอะ
ไอ้เหี้ยต่อยไม่โดนใครเลยเหี้ยเนี่ยพลังไม่ขึ้นเลย
ไอ้คุงไอ้คุง
พลังไม่ขึ้นน่ะต่อยไม่โดนน่ะ
ปล่อยให้มันเดินสิพี่
ก็กูต่อยไม่โดนมึงให้กูทำยังไง
ไอ้ดึงก็ขึ้นไปนะไอ้แต่ถ้ามันดึงกูจะโกรธมากเลยแบบกูอยู่โคตรไกลเลย อย่าดึงกูนะ
ไอ้เหี้ย mastery เต็มเยอะจังวะ ไอ้พวก mastery เต็มนี่มันเยอะกันจังเลยวะ
กินทองอะนะ
เออ เจอไปห้าหกรอบแล้ว
ชิงมาแล้วจ้ามูนูนู
เฮ้ยกูว่าเรากระทืบไอ้ตัวนั้นกันดีกว่า
โอ้ my god สัตว์อย่ามายุ่งกับกู
เฮ้ย เฮ้ยไม่
แล้วต้องการอะไรจากกูฮะ การอะไรจากกูอะ
<laughs> เขาโดนเขาโดนกระทืบอยู่นะครับจังหวะนี้เออ
ไม่ไหวละ
ว้า
ไม่ไหวละ ไม่ไม่ไหวละ มึงเจอคนขายราเมง
คนขายราเมงตำนานนะครับน้องๆ
คนขายราเมงมีซู
น้องแม่งอยู่ไหนวะเฮ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆเย็ดแค่คนขายราเมงแม่งแม่งเป็นเซียนหูวิถีด้วย
ปาโน ด้วย เอียดสุดชิโกคูเว้ย
ปุชิง ข้างหลังไงไอ้สัตว์ข้างหลังมึงไงไอ้เหี้ย
ไม่สน ชุย
อื
ชุย
อ
ขาพุ่ม
กระทุ่มว่ะ
ไม่โดนไม่เหี้ย
กูรอดได้เว้ยกูหนีแบบสไปเดอร์แมน
หมดเวลา
โอ้
มาตัวเยอะสามด้วยแบบ
กูกูไม่เถียงอ่ะไอ้เหี้ย แม่งใส่คอมโบยับเลย
ก็กูต้องเอาสุดยอดทัวร์มาละ
หนวดขาวอ่ะมึงซื้อหนวดขาวไอ้เหี้ย ทีม battle ไปเลย บายโกดิเหี้ย yes
มึงรู้จักโยริอิจิปะโยริอิจิอ่ะ
รู้จักทำไม
มึงดูมึงมาดูตัวกูดิ
ยูริอิจิตัวไหนวะ เฮ้ยเชี่ยเชี่ย
มึงอยู่ไหน
มึงอยู่ทีมกูอะ
เออมึงเห็นโยริอิจิ เป็นไม่เป็นดีอ่ะ
เอ้ามึง
แค่เอามาเล่นเฉย
กูกูต้องจัดไอตัวที่หนึ่งก่อนแล้วไอ้เหี้ยตัวที่หนึ่งตายที่แล้วแม่งก็ที่หนึ่งอีก กูอะ
ที่กูปิ้งเลย
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่มือใครวะ
เฮ้ยเอาตัวเอาเอาเอาไอ้โกคูตัวสีแดงก่อนมา
อืม แป๊บหนึ่ง เอาเพนแป๊บ
ปึ้มแม่งเฮ้ยหลบได้อีก อืม มึงเก่งจังวะ เออสัตว์แม่งเออดีเหี้ย เพนฝ่ายตรงข้ามดีจริงๆอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเราจะแพ้ทีมที่มีน้อยกว่าไม่ได้แล้วเว้ยเสียหมาเลย
ไม่เป็นอันจะเล่นนี่อ่ะ
เหี้ยเสียหมาเลยสัส เออมึงไปจากไหนเนี่ย ตายห่าไปซะเออไอ้ ไอ้มึงมาจากไหน เออ
ในรูป
กระทืบมันเลยเดี๋ยวกูช่วย
มึงจับมันได้ไหนจับจับให้หน่อยจับให้หน่อย
จึก
เออ
เฮ้ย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 เฮลเฮล
โดนพันใจ
โอ้ ตึงเรียบร้อยเหี้ยโดนกูหมัดใส่ หมัดค้อนใส่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยกูรอดได้ไงวะ
สี
มึงต้องไปดูในคลิปเว้ย
อะไรวะ
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงไปดูใน YouTube กูอะ มึงจะเห็นเลย
ภาษาอินเดียนะ
ฉากเมื่อกี้ ฉากเมื่อกี้งงมากกูรอดมาได้ยังไง
เพนแฟมิลี่ไม่ทำกันเออ อุ้ยแรงจังวะ
โกคูสามโกคูสามโกคูอยู่ไหนอะมึงแปลงหน้าสักทีสิแวะ แม่งโกคูไล่เออนั่นแหละ
ได้เวลา
แปลงร่างเสร็จแล้วกูขอยำมึงหน่อยนะไอ้โกคูเวน กูขอเถอะ เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาดิกูขอเถอะ ถึงกูจะตายมึงก็ต้องตายด้วยกันเนี่ยแหละไอ้โกคูสาม
ได้
โอ้โห
ตกน้ำว่ะ
เฮ้ยเออ คันโน แตกไปหนึ่ง สวยพี่สวย แตกหนึ่งสวยพี่สวย
ทีม นี่
เฮ้ย damage สีแดงมันสามพันได้ไงวะ
ฝั่งมันคนมันไม่ เอ เอฟ เค ไงฝั่งเรามัน เอ เอฟ เค
ใช่เหรอ แม่กูว่ามันฝั่งเราไม่ได้ เอ เอฟ เค ฝั่งเรามันกากมากกว่ามึงดูแต่ละตัวฝั่งเราดิ
คาถาเรียกสัตว์ใช่ป่าวะ
ใช่ฮะเฮียกูท่านี้แม่งโกงอยู่นะแม่งตีวงกว้างตึ
บอบอ
ง ตึงมาดิ จะไปไหนอะลูฟี่เออ อ้าวสวัสดีครับซุนโกคู
เจ็บไป
โอ้ยเฮียขอบคุณมากที่ยกหินขึ้นมา
ไอ้แบบปะโอ้โห
ปึ้มเรียบร้อยเฮีย เฮ้ยยังไม่ตายเหรอ อีแม่งเอ้ย อ้าว
อืมอืม
เอ้ยโกคูมันรอดเอ้ยเพนรอดได้ไงวะ โอ้เพนแม่งจำไว้เลยเวน ถามจริงโกคูแปลงเป็นซุปเปอร์ไซย่าสามยังเนี่ย
แปลงไปแล้วรอบหนึ่ง
อ้าวแบบนี้มันก็หมดสิทธิ์แปลง
เฮ้ยมันปัดปืนช้างโอ้โห โอ้โหเหี้ย
อะไรวะ
ปัดปืนช้างนี่เหี้ยทีเดียวหายไปเลย
ทีเดียวหายหมดเลยทีมเราอะ โอ้โห เดี๋ยวแม่งก็หายเหมือนกันกูขอหน่อยเถอะสักสักคนหนึ่งใครก็ได้แต่กูขอแค่คนเดียว กูเฮ้ยแม่ง เฮ้ยโกคูแปลงร่างพอดีโอ้ยกูตายก่อนกูอยากชอบเลยว่ะ
มันจะกี่เสือเลย
กูกูตายก่อนอะโกคูแม่งแปลงร่างมาดีโน อดฆ่าเลยอะโน
เวลาโดนตีเพนเวลา
อาบรา โอ้เอียฉากเมื่อกี้อะ เอออ่ายังไงวันนี้ <laughs> ก็ขอจบไป ด้วยความพ่ายแพ้แบบหมดท่าหมดสารรูปหมดแวว อ่าก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายไปแล้ว